ฟางเส้นสุดท้ายนะครับ ที่บิ๊กเต่า กับบิ๊กโจ๊ก ต้องแตกหักกัน เป็นธรรมดาครับชีวิตวงการสีกากี ที่หลายๆคนก็รู้ดีนะครับว่า มันไม่มีอะไรที่แน่นอน อำนาจเป็นสิ่งที่หอมหวาน เมื่อ ต้องการตำแหน่งที่สูงขึ้น มีข่าวหลายๆกระแสนะครับ ที่บอกว่า บิ๊กโจ๊ก เหยียบ หัวรุ่นต่อรุ่นนะครับ ทำให้ รุ่นพี่หมั่นไส้ พยายามสกัดกั้น ทุกวิถีทาง เรื่องจริงก็คงจะมี นะครับแต่มันไม่ใช่หมดแค่นี้ ผมไปฟังนะครับบิ๊กเต่าสัมภาษณ์ ในรายการหนึ่งนะครับ เรื่องประเด็นที่ มีการแตกหักกัน นะครับ บิ๊กเต่า ได้ไปร้องขอ ความเป็นธรรมนะครับ ให้กับตำรวจท่านหนึ่งนะครับ ที่ท่าน โดนนะครับ บิ๊กโจ๊กและลูกน้องนะครับ เล่นงาน ทำให้ ตำรวจนายนั้น ต้องอัตวิบากกรรม และมีหลายเรื่องราวนะครับ และล่าสุด รองโจนะครับ ได้ออกมา แสดงความชัดเจนนะครับ ในการร้องขอความเป็นธรรมนะครับ เพราะอะไรครับ ในช่วงที่ท่านอยู่ ในพื้นที่นะครับชลบุรี ช่วงนั้น มีการปราบปราม คนจีนแก๊งสีเทา ที่มีกระแสข่าวสับเปลี่ยนตัวผู้ต้องหา นำคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวจริง มารับโทษแทน นะครับ รองโจนะครับ ได้โต้แย้ง และก็ ผลการสอบสวน ความผิดทางวินัย ผลออกมาแล้วนะครับว่า รองโจ ไม่ได้ผิด ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะช่วงนั้นนะครับ ช่วงที่บิ๊กโจ๊ก ถือว่าเรืองอำนาจมาก ได้มอบหมายนะครับ ให้ผู้กำกับเขม มาดูแลเกี่ยวกับคดีนี้ ซึ่งผู้กำกับเขม นะครับช่วงนั้นก็ถือว่า เป็นมือขวานะครับของบิ๊กโจ๊ก อ้างว่าได้รับคำสั่งจากบิ๊กโจ๊กนะครับ โดยตรงให้มาดูแลคดีนี้ ซึ่งมีการกล่าวอ้างว่า ผบ.ตร.นะครับสั่งให้บิ๊กโจ๊ก มาดูแลคดีนี้ ก็คือการมอบเป็นทอดๆนั่นเอง แต่เบื้องลึกเบื้องหลังนั้น ก็ต้องว่ากันไป ตามความจริงครับ ว่ามีอำนาจในการที่จะเข้ามาดูแลคดีนี้หรือไม่ ซึ่งถ้าไม่มีอำนาจ ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายล่ะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีการพูดถึงกันเยอะมาก เรื่อง ส่วยรถบรรทุก ช่วงนั้นที่ กระแสข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องคดี ของกำนันนก ที่สารวัตร ทางหลวงนะครับเข้าไปกินในงานเลี้ยงมีการพูดคุยกันเรื่องประเด็นนี้ นะครับ แล้วก็มีการสั่งการเก็บ สารวัตรทางหลวง ซึ่งความจริง ส่วยนะครับ ยังไงก็ ไม่หมดไปจากประเทศไทยแน่นอนครับ ไม่ว่าแต่เรื่องไหนก็ตามนะครับ อย่าว่าแต่วงการสีกากีเลย วงการไหนก็มีทั้งนั้นครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับ รองเต่านะครับ ก็ได้เข้าไป ดูแล เรื่องนี้ตั้งแต่วันแรก ท่านได้พูดนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แค่คำพูดไม่กี่คำนั้นนะครับ มีการ กินเหล้ากัน แล้วก็มีประโยคนึง ที่ทำให้ เกิดความไม่พอใจ ทำให้กำนันนก ถึงให้ลูกน้องไปดำเนินการอะไรบางอย่างนะครับ คำพูดนั้นก็คือช่วงจังหวะที่มีการ กินเหล้ากัน โดยเป็นเหล้าแบบเพียวๆ สารวัตรท่านได้พูดบอกว่า ท่านสู้ผมไม่ได้หรอก แค่นั้นล่ะครับ ทำให้ กำนันอาจจะรู้สึกไม่พอใจ และก็ อับอาย ว่า พูดง่ายๆคอไม่แข็งเท่าตำรวจ ทำให้เกิด เรื่องราวอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ถามว่าส่วย มีจริงไหม ที่ผมมองเนี่ยก็คงมีแล้วครับ ไม่น่าที่จะไม่มีหรอก แต่คุยเจรจายังไงนั้น เราไม่ทราบ เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ หลายๆคนหรือว่าหลายๆกระแสข่าวก็ต่าง คิดไปต่างๆนานาเกี่ยวกับประเด็นนี้ แล้วหลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กก็พยายามเข้ามาดูแล เอาคดี ไปทำเอง สอบคนโน้นสอบคนนี้ไล่ฟันตำรวจ ซึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น ซึ่งมาสอบหลายรายบางคนก็ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ นี่แหละครับ ประเด็น ที่ทำให้หลายๆคนไม่พอใจก็คือการเข้าไปก้าวก่าย หน้าที่ของคนอื่น ที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนที่ได้รับมอบหมาย เข้าไปดำเนินการ พูดง่ายๆนะครับ แส่ มีอะไรที่เป็นประเด็นเป็นกระแสก็เข้าไป ไม่ต้องโชว์ออฟครับบางอย่างก็ต้องเงียบไว้ อยู่ตามหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมาย เพราะ ช่วงนั้นผบ.ตร.ต่อนะครับ ก็เป็นคน ดูแลคดีเอง แล้วก็มอบหมายสั่งการนะครับ อันไหนที่จะเป็นกระแสหรือว่าที่จะเป็นข่าวโด่งดัง จะรีบวิ่งเข้าไปมันก็ไม่ได้หรอกครับ อย่าง คดีของทนายตั้มไม่รีบวิ่งเข้าไปนะครับ เข้าไปไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวมันจะ พันตัวเองนะครับ ผมชอบคำพูดหนึ่งนะครับของรองเต่าที่บอกว่า ไม่ให้ราคา บางคนนะครับต้องการแสงอย่างเดียว ก็ทำทุกวิถีทางเลยครับ เพื่อให้ตัวเองเป็นจุดเด่นของสังคม มองตัวเองว่าดี จริงๆแล้ว นั่นคือเปลือก ลึกๆแล้วเป็นยังไง ตอนนี้นะครับทุกอย่างนะครับผลของกรรมที่กระทำมานะ มันกำลังวิ่ง ตามทันแล้วไม่ต้องรอชาติหน้าครับ ชาตินี้นี่แหละ เห็นแน่นอน นี่แหละครับยังไงก็หนีไม่พ้น มันไม่มีทาง หนีได้หรอกครับ